นมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ท่านสุภสิทธิ์อินทรวิเศษ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาเมืองโคตรค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเยี่ยมชม โรงเรียนอนุบาลมุกดาหารของพวกหนูในวันนี้ค่ะ อันดับแรก หนูขอแนะนำบุคลากรในโรงเรียน ดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ ท่านสุภสิทธิ์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ท่านธิติวัฒน์ กาญจนากัน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ท่านพรทิวายืนยง รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากร และฝ่ายบริหารทั่วไป ท่านประสิทธิ์คลังบุญคอง รองผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ คณะครูสายชั้นปฐมวัยได้แก่ คุณครูคำนึงนิด ลิศรกาย คุณครูบัวสอนจันแดง คุณครูมลิจันทร์พงษ์จรูญกุล คุณครูวนิดาคงกันกง คุณครูชาวดีเพียรไลคุณครูจิรชยาจันวงศ์ คุณครูศิรดาอาจวิชัย และคุณครูพิทักษ์ชาติสุวรรณไตร ขอเรียนเชิญคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์ค่ะ